สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับโบรคไบนาเรี่ยมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาฝากเงินนะครับ แนะนำวิธีการฝากเงินแล้วก็ วิธีการนะครับ แนะนำการใช้งานรูปแบบเบื้องต้น แล้วก็มาแจกเทคนิคด้วยนะครับว่า เทคนิค ที่ว่ามันเป็นเทคนิคลับนะครับ มันคือยังไงบ้างนะครับมันคือยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเราก็มาฝากเงินกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่อง Deposit ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับผมจะฝาก ขั้นต่ำก่อนนะครับ ด้วยการ ฝากผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเอง ก็เดี๋ยวรอดูว่านะครับจะใช้เวลานานไหมนะครับ ส่วนมากไม่นานนะครับนี่ครับเห็นไหมคำว่าไทย คิว อาร์ Code นะครับ ก็ฝากง่ายนะครับ รองรับในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับโบรกนี้นะครับ เป็นจำนวนเงินไทยนะครับ หกร้อยเก้าสิบสามจุดหก บาทนะครับ ไม่รับโบนัสนะครับ ไม่รับโบนัสนะครับ ก็ หรือจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องรับโบนัสนะ ไม่รับไม่รับโบนัสดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่อธิบายไปคลิปก่อนๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรารับโบนัสเนี่ย ยอด turn ของเราจะต้องทำถึง สี่สิบ เท่านะครับ สี่สิบ เท่าตรงนี้เนี่ย เราฝากไป ยี่สิบ ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น สี่สิบ คราวนี้เขาเราจะต้องเอา สี่สิบ ไปคูณ สี่สิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับคือ มันจะหนักหน่วงเกินไปนะครับ จะหนักหน่วงเกินไปเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาฝากเงินนะครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ อ่ะนี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันเข้านะครับ มันจะขึ้นว่าการชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝากเงินเข้าไปนะครับ อย่ากดอย่ากดกากบาทออกนะครับ อย่ากดปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีผล ต่อเนื่องกันนะครับ อาจจะมีผลย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีโบนัสเงินฝากนะครับ คราวนี้เนี่ย ก็เวลาเราฝากเงินเข้าไปนะครับเลเวลของเรานะครับ มันจะมีให้นะครับมีมีการจ่ายนะครับ มีการจ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเลือกคู่เงินนะครับ มาตรงแถบแถบสามเนี่ยสามสามแถบเนี่ยนะครับ ก็จะมี currency pairs นะครับ ก็มีคริปโต มี อย่างอื่นๆอีกนะครับ ก็จะเนี่ยเฉพาะคู่เงินนะครับ ผมจะเอาแค่เฉพาะคู่เงินนะครับ เปอร์เซ็นต์การจ่าย สูงนะครับ สูงพอสมควรนะครับ คราวนี้เนี่ยโบรกนี้เนี่ยเปิดตลาดตั้งแต่เวลา แปดโมงเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าก็คือเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ ก็ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝากเงินมากมายขนาดไหนนะครับ ก็ เป็นระดับ standard นี่คือ หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับว่าแต่ละแต่ละ แต่ละการฝากนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าเราต้องฝากเท่าไหร่แล้วเราจะได้ จะได้เป็นระดับ Standard Business หรือว่า Premium หรือ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นี่น่าจะ ห้าพัน เหรียญนะ อันนี้ Premium น่าจะ หนึ่งพัน นะครับ Business นี่น่าจะ ห้าร้อย นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่น Standard ก็จะขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่า Premium Premium ก็จะขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คู่เงินก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การฝากเงินนะครับ การฝากเงินคราวนี้เดี๋ยวก็ อย่างที่ผมบอกคือผมจะเทรดกราฟเส้นนะครับ กราฟเส้นแบบนี้นะครับ กราฟแบบนี้แหละนะครับ ก็ ใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้เทคนิคนี้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์นะครับ หลังไมค์ครับ หลังไมค์เดี๋ยวผมจะส่ง ส่งให้นะครับ ส่งคลิปให้นะครับ ถ้าดูจากรูปการแล้วยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันนะครับ ผมจะดู อันนี้เป็นหน้าต่างของของ tradingview นะครับ ของเป็น tradingview เลยนะครับ เป็นรูปแบบกราฟเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เป็นชาร์ตของแพทเอ่อ tradingview นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เราอยากใช้ของโบรกปกติเราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดฟึบ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็มาตั้งค่าต่างๆเอานะครับ แล้วก็แท่งเทียน หรือว่าเป็นการใช้ indicator นะครับ แต่ว่า indicator เขาจะน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของ ของของหน้าตาของ โบรก ไบนาเรี่ยม เลยนะครับ มันจะน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นของ tradingview นะครับ นี่เปิดปุ๊บเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้นี่คือหน้าจอแบบ tradingview นะครับ ก็มันก็จะมี indicator นะครับ ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มี เอฟ เอ็กซ์ Indicator นะครับ นี่เห็นไหมพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตารางของหน้าต่างของ Indicator มาให้เราเลือกใช้เยอะมากนะครับ เป็น อของ Indicator ของ tradingview นะครับ ก็มาเปรียบเทียบดูนะครับ เปรียบเทียบกราฟดูว่ากราฟที่ ใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ อันนี้คือทางขวา เอ็ม ที โฟร์ นะครับ จอดำๆนะครับ แล้วก็ สีฟ้าๆนี่คือน้ำเงินน้ำเงินคือ ไบนาเรี่ยม นะครับ ก็เปรียบให้ดูนะครับว่ากราฟ มันจะวิ่ง เนื้อเทียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเทียนหรือว่า ไส้เทียนนะครับ ค่อนข้างจะมีความ smooth นะครับ แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง ความตัดทำความเหลี่ยมของแท่งเทียนอะไรแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ผมให้ความเหมือนกันเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มันจะมีความ เบี่ยงเบนนิดนึงอย่างแท่งโดจิตรงนี้นะครับ อย่างแท่งโดจิตัวนี้ อ่านี่เห็นไหมครับ มันจะมีไส้กับไม่มีไส้แค่นั้นเอง แค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวนะ ส่วนเฟืองตรงนี้เอาไว้ตั้งค่าสีแท่งเทียนต่างๆนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะ แล้วก็เป็นพวกผสมภาษาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งตรงนี้เหมือนกันนะฮะ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือผมจะไปกราฟเส้นนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ เพราะว่าจังหวะถ้าจังหวะมันไม่ได้เนี่ย มันก็ ก็ไม่รู้จะกดไปทำไมนะครับ เดี๋ยวเรื่องเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวเราไป ไปดูกันนะครับ ไปดูไปแชร์กันทีหลังนะครับ โอเค โอ้โหดูไปติดไกลเลยนะครับแม่ได้ราคาที่มันแบบ ไม่ดีอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ราคาที่ถูกใจเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันชนปุ๊บมันเด้งเลยนะครับ อ่าให้ดูว่าชนชนจริงนะครับ เห็นไหมชนแล้วนะครับ ชนะอยู่นะครับ เนี่ยชนะไปแล้วนะครับ จริงจะถ้าได้ราคาตรงที่ผมกดเนี่ยมันจะจะ perfect นะครับ perfect แล้วเราจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจน มากๆนะครับ ใครที่อยากได้นะครับก็มาหลังไมค์นะครับ phone in หลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะสวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับ